.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยแล้วก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะติดตามรายการสดทั้งภาพและเสียง YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์อันนี้สำหรับติดตามรายการย้อนหลังเรียกว่าหลากหลายช่องทางในการติดตามสวทตรังของเราเลยทีเดียวค่ะดิฉันยยศพรอัครไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้เราจะมาติดตามภารกิจของโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังของเรานะคะกับนายแพทย์สุสรันทรึงลำพูรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณนฤมลบุญชัยรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะวันนี้หลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรัง หลายคนเห็นมีคนต่างจังหวัดมาใช้บริการด้วยอยากให้เล่าถึงโรงพยาบาลของเรานิดนึงค่ะว่าเราดูแลไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็เปิดทำการกันยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ด้วยการจัดบริการของโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเราดูแลคนไข้โรคผิวหนังทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้เลย
ดูแลตั้งแต่ชุมพรถึงยะลาเลย
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะเพราะว่าเวลามีคนมาถามหาเส้นทางจะไปโรงพยาบาลนะคะคือเขาให้บริการทั้ง14จังหวัดภาคใต้
ค่ะ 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 เราจะเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ
ก็คือในเวลาราชการปกต่
ใช
ิ
ใช่ค่ะ
ค่ะจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
มีพิเศษบ้างไหมคะอย่างเสาร์อาทิตย์หรืออะไรพวกนี้ล่วงเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลค่ะ ก็จะมีการเปิดคลินิกพิเศษเฉพาะทางโรคผิวหนังขึ้นมานะคะ
ค่ะ
หลังจาก 4 โมงเย็นนะคะ ก็คือเราจะเปิดทำการ 4 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลินิกพิเศษเฉพาะทางโรคผิวหนังนอกเวลาราชการ
ค่ะ
นะคะ โดยตรงนี้จะเริ่มเปิดวันจันทร์
ค่ะ
นะคะ เราจะรับคนไข้ ในวันจันทร์ แล้วจะเปิดปฐมฤกษ์ในครั้งแรกก็คือวันที่ 21 แต่อันนี้ขอเป็นวันพฤหัสนะคะ ในการเปิดครั้งแรก
งา ค่ะ
ค่ะ 21 มกราค่ะ 2546 ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้คนไข้เนี่ยสามารถเข้ามาในช่องทางการรับบริการของเราได้นะคะ
ค่ะ
โดยที่ มีหลายช่องทางค่ะ ก็คืออาจจะต้องโทรศัพท์เข้ามาเบอร์ 075-201-208 นะคะ
อืม
เพื่อที่จะเข้ามาขอคิวที่จะเข้าคลินิกนี้นะคะหรือจะเข้ามาลงทะเบียนใน
ค่ะ ค่ะ
LINE แอดนะคะ ก็โดยที่ไปที่ add ไลน์ ID ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ไปที่ @tangskin
อ๋อค่ะ
TRANGSKIN นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการให้ลงทะเบียนสำหรับคนไข้ใหม่ คนไข้เก่าก็สามารถไปลงนัดได้เลย
อืมวันนี้
นะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่สะดวกขึ้น
สะดวกมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะในวันปกติวันธรรมดาเนี่ยเรารองรับคนไข้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ช่วงนี้วันหนึ่งคนไข้เราตกสูงสุด 200 กว่าคนแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยกว่า200คน
ค่ะ
มาจากต่างจังหวัดมากน้อยแค่ไหนคนตรังโดยประมาณเท่าไรได้คะ
อืม ก็
ก็จะมีเชิญคุณหมอค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วก็
ค่ะ
โดยส่วนมากก็อาจจะเป็นเรื่องด้วยระยะทางในการเดินทางมาด้วยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้ตรังมากที่สุดนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ อืม
รองลงมาก็อาจจะเป็นบริเวณจังหวัดใกล้เคียงครับพัทลุงกระบี่สตูลอะไรเงี้ย
พัทลุง สตูลกับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ นครศรีธรรมราชอะไรเงี้ยครับผมหรือบางทีก็อาจจะมาจากชุมพรภูเก็ตอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับผมหรือบางครั้งก็มาจาก
อืม ค่ะ อืม
ปัตตานีนราธิวาสก็มีบางครั้งมีเหมือนกันนะครับผม
อืมค่ะนะคะซึ่งเราดูแลประชาชนนะคะใน14จังหวัดภาคใต้เพราะฉะนั้นคนไข้ของเราจะมีครอบคลุมทุกจังหวัดเลยแต่ว่าพี่น้องคนตรังค่ะไปใช้บริการกันมากที่สุดเนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้เดินทางสะดวกด้วยแล้วโรคผิวหนังเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นโรคไกลตัวหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยทุกคนมีโอกาส
ใช่ครับ
เป็นโรคนี้โดยส่วนใหญ่คนไข้มาหาเราตอนนี้โรคที่แบบต้องเฝ้าระวังมากที่สุดหรือน่ากังวลมากที่สุดมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับก็คือถ้าเอาเดี๋ยวลองพูดถึงจำนวนโรคที่ตรวจมากที่สุดนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังอักเสบอะไรเงี้ยครับผม
อาค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็อันดับที่2เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะครับผมก็คือเหมือนว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่เรื้อรังแล้วก็อาจจะรักษายากอะไรเงี้ยครับก็คือคนไข้ส่วนใหญ่ทั้งภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมุ่งตรงมาที่เราอะไรเงี้ยครับทำให้แบบโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นยอดอันดับที่2ของโรงพยาบาลเลยอะครับ
ค่ะ ยาก อืม อืม
นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกกลุ่มโรคติดเชื้อต่างๆครับเช่นโรคเชื้อราโรคต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นแบบประมาณอันดับ3อันดับ4แล้วก็โรคจริงๆโรคความงามทั้งหลายเนี่ยจริงๆทางโรงพยาบาลเราก็รักษาด้วยครับอย่างเช่นโรคสิว
ค่ะ อะฮะค่ะ อืม
หรือโรคฝ้ากระติ่งเนื้อต่างๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็คนไข้ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ค่อยทราบว่าโรงพยาบาลเราอะรักษาพวกความงามอะไรงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อืมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยเพราะว่ามันน่าสนใจมากนะคะหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงใส่ใจเรื่องความสวยความงามแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดคือการมันรักษายากและต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานั่นคือสะเก็ดเงิน
ครับ
โรคนี้น่ากลัวแค่ไหนคะคุณหมอมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆแล้วโรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็คือมันมีทั้งส่วนของพันธุกรรมแล้วก็ปัจจัยภายนอกอะครับที่กระตุ้นแล้วทำให้เหมือนผิวหนังเนี่ยมันสร้างเซลล์ที่ผิดปกติสร้างเซลล์มากเกินไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นผื่นหนาขึ้นมาซึ่งปกติแล้วอะตัวโรคอะเป็นโรคเรื้อรังที่เราอะสามารถคุมอาการให้มันสงบลงได้อะไรเงี้ยครับผมก็คือแบบว่ามีผื่นน้อยที่สุด
อืม ค่ะ
ที่แบบคนไข้สามารถแบบรับได้หรือบางคนเนี่ยก็มีบ้างเหมือนกันที่อาจจะแบบหายไป สักระยะหนึ่งเลยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผื่นหายไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ผื่นหายไปเลยอืม
ซึ่งทั้งของเราเนี่ยมันมีทั้งพวกตัวยาทารักษาต่างๆแล้วก็เครื่องมือพิเศษต่างๆอย่างเช่นแบบว่าเครื่องฉายแสงหรือว่าเป็นยา พวกยาภูมิคุ้มกันต่างๆหรือยาฉีดต่างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งบางที่อ่ะเขาอาจจะไม่มีแต่ว่าที่โรงพยาบาลเราซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเนี่ยก็คือมีเกือบทุกอย่างในการรักษาโรคสะเก็ดเงินนะครับผม
ค่ะ ค่ะดิฉันว่าสะเก็ดเงินนี้มันส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของคนได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีทางเลือกเรามีทางออกแล้วที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังถ้าเผื่อว่าใครนะคะมีญาติที่ป่วยด้วยโรคนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้เลยเรื่องของโรคผิวหนังอื่นๆทีนี้มาถึงเรื่องของความงามกันบ้างดิฉันเชื่อว่ามีผู้หญิงหลายคนสนใจนะแล้วค่าใช้จ่ายในเรื่องของความงามนี่มันไม่น้อยเลยสำหรับผู้หญิง
ครับ <chuckles> ครับผม
ในส่วนของโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้เรามีบริการอะไรบ้างเรามีเครื่องมือพิเศษอะไรแล้วคนจะเข้ารับบริการจะทำยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ก็ ในด้านความงามนะคะก็จะมีเครื่องมือที่ชูโรงอยู่ก็คือเลเซอร์
อาค่ะ อาค่ะ
นะคะเลเซอร์เราเนี่ยมีหลายกลุ่ม มีหลายชนิดก็คือเลเซอร์ที่รักษาขน รักษาเม็ดสีนะคะ
ค่ะ รักษาขนคือ
กำจัดขน
กำจัดขน
ครับ
ใช
เลยอา
กำจัด
่ค่ะ
ขนแขนขนขาหน้าแข้งนี่ผู้หญิงจะ รำคาญมากนะคะอืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รักษาเม็ดสีก็พวกที่เป็น กระแดด พวกกระพวกฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีเลเซอร์พวกยกกระชับนะคะ
อืม
ลบรอยแดงสิว
ค่ะ
เลเซอร์ที่รักษาพวกเส้นเลือด อย่างเช่นเนื้องอกเส้นเลือด อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะนะคะเรื่องกระเรื่องฝ้ามันมีเป็นคอร์สไหมคะหรือว่าต้องเข้าไปรักษาครั้งแรกก่อนแล้วก็จะมีแพทย์นัดต่อเนื่องหรือยังไง
ค่ะ อันนี้จะต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องค่ะ เพราะบางทีเนี่ยมันจะต้องปรับ
ค่ะ
ใช้เครื่องเลเซอร์ อาจจะปรับมาใช้ยา ก็จะต้องดูตามสภาพของผิวของคนไข้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอย่างเลเซอร์ขนสมมุติถ้ามีใครสักคนหนึ่งสนใจที่จะแบบกำจัดขนหน้าแข้งเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะผู้หญิงเวลานุ่งกระโปรงมันก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไรนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเยอะนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นคอร์สให้บริการหรือว่าในการรักษาตรงเนี้ยแล้วใช้เวลานานแค่ไหนยังไงต้องไปกี่ครั้ง
อืม
ประมาณนี้
โอ้อันนี้
ก็คือมันตัวเลเซอร์กำจัดขนนะครับส่วนใหญ่
เชิญคุณหมอค่ะ
ค่ะ
แล้วมันอาจจะไม่ได้รักษาหายในครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่าพอยิงไปแล้วตัวขนมันก็จะ
อาค่ะ
ร่วงลดน้อยลงแล้วมันก็จะอาจจะขึ้นมาอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะต้องมาประมาณ3-4ครั้งอะไรเงี้ยครับ
ร่วงหลุด ค่ะ ก็ต้องต่อเนื่องนิดหนึ่งกว่าจะได้ที่นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เรียกว่ามีบริการเรื่องของความงามนี่ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พอพูดถึงโรงพยาบาลโรคผิวหนังหลายคนอาจจะคิดว่ารักษากลากเกลื้อนโรคผิวหนังอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะเรื่องของสิวฝ้านี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาผิวหนัง
ครับ
ของผู้หญิงด้วย
เพราะว่า
ที่อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาของพวกเครื่องเลเซอร์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นราคาที่แบบว่าไม่ได้สูงมากครับก็คือเป็นราคาในแบบมาตรฐานของรัฐบาลอะไรเงี้ยครับก็อาจจะถูกกว่าพวก
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิกข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ว่าต้องรอคิวนานแน่เลยคุณหมอ
แล้วก็ แต่คิวก็ไม่นานนะครับผม
<chuckles> ไม่นานนะคะ
ไม่นาน
ใช่
อืมจองคิวไปก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวนี้มีช่องทาง
แล้วก็
add LINE ด้วย
ค่ะ
เครื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างได้มาตรฐานอะไรเงี้ยครับผม
อืมค่ะ
มาก
นะคะเห็นทางโรงพยาบาลเองก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของโรคผิวหนัง
ใช่ค่ะ
นานาชาติด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะส่งผลดีกับคนตรังหรือว่าคนในภาคใต้ของเรายังไงคะ
หนึ่งทางด้านเศรษฐกิจนะหมอนะ
ครับผม
อืม
ตรงเนี้ยก็คือว่าการที่เราเอาคนต่างชาติมามันก็เหมือนประชาสัมพันธ์จังหวัดตรัง
ค่ะอาค่ะ
ค่ะอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่พอมองในด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยโอเค ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ส่วนด้านที่สองเนี่ยก็คือจะได้ดูกลุ่มโรคผิวหนังที่อยู่ใน ภูมิภาคใช่ในโซนเขตร้อนภาคใต้เรานะคะซึ่งบางทีเนี่ยในทางกรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นทั่วไปเพราะว่ามาจากหลากหลายจังหวัดหลายภาคแต่พอลงมาทางโซนภาคใต้เนี่ยก็จะเจาะโรคทางเขตร้อนภาคใต้ใช่ไหมคะคุณหมือ
ภูมิภาคอาค่ะ ค่ะ ค่ะ อ ม
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็เรียกว่ามีประโยชน์รู้สึกว่าปีละครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปีละครั้งจะเห็นมีแพทย์ผิวหนังนะคะมาประชุมกันที่บ้านเรานานาชาติล่าสุดท่านอธิบดีกรมการแพทย์สักประมาณต้นเดือน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะท่านลงพื้นที่ท่านมอบนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาระบบการแพทย์วิถีใหม่ยังไงบ้างคะเพราะว่ายุคนี้ใครๆก็กลัวโควิดกัน
ครับผม
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่นโยบายของกรมการแพทย์แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะเป็นเรื่องของ New Normal Medical Service นะครับผม
ค่ะ
ก็คือมีการตรวจรักษาอย่างเช่นที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีเรื่องการตรวจรักษาทางไกลแล้วก็การส่งยาทางไปรษณีย์ด้วยนะครับผม
อืมค่ะ
ก็คือจะทำให้แบบ ลดการแบบว่าการเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็ลดการแบบโอกาสในการติดเชื้อพวกโรคกลุ่มโรคโควิดอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งที่ บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอย่างเช่นคนไข้เก่าที่แบบว่าเคยมารับยาแล้วแบบว่าไม่กล้ามาโรงพยาบาลเนี้ยเราสามารถติดต่อมาทางโรงพยาบาลได้ให้สามารถส่งยาเดิมไปทางไปรษณีย์ได้อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
แล้วก็ พยาบาลเขาก็จะมีการคัดกรองครับถ้าเคสที่แบบดูหนักมากเนี่ยก็สามารถติดต่อคุยกับแพทย์ทางวิดีโอคอลอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งได้อีกทางหนึ่งอะครับผม
อ๋อ ค่ะเรียกว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะใน
ครับผม
ค่ะ
ช่วยในการรักษาได้ด้วยและที่สำคัญก็เป็น New Normal Medical Service นะคะที่จะ ดูแล เป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19
ค่ะ
ไปด้วยในตัวเลยนะคะ ตรงนี้มีบริการสำหรับโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังของเรา แล้วมีคนไข้ที่แบบจำเป็นจะต้องพักเป็นคนไข้ในบ้างไหมคะ
มีค่ะ
เยอะไหมคะ
ตอนนี้คนไข้ในไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่ามีก็จะมีกลุ่มโรคที่เข้ามารักษาก็คือสะเก็ดเงินนะคะโรคผิวลอกทั่วตัวนะคะโรคตุ่มน้ำอย่างเงี้ยค่ะตุ่มน้ำพองใสนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะมีอาการที่ เขาเรียกอะไรนะคะมีอาการที่มากละถึงจะต้องให้ได้รับการดูแล
อาค่ะ อย่างใกล้ชิดเลยอันนี้ก็ให้เป็นผู้ป่วยใน
ใกล้ชิดใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วการเฝ้าไข้หรือการเยี่ยมไข้ล่ะคะในช่วงนี้โควิดมันมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ตรงนี้ ค่ะ
เรามีมาตรการยังไงบ้างเห็นทางโรงพยาบาลตรังจะมีการคัดกรองก่อนเข้าโรงพยาบาลมีคลินิกไข้หวัดดักไว้ข้างหน้าแล้วห้ามเยี่ยมแล้วด้วยของโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้ล่ะคะทำยังไง
ค่ะ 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 ค่ะเช่นกันค่ะอย่างนั้นขอเล่าตั้งแต่คนไข้นอกเลยนะคะ
ได้เลยค่ะค่ะ
เราก็มีคลินิก โรคทางเดินหายใจเหมือนกัน ARI คลินิกนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเราคัดกรองแล้วเนี่ยคนไข้มีอาการไอจามหรือมีอาการที่เราสงสัยนะคะตรงนี้เราจะแยกเลยจะไม่ให้ไปปะปนในห้องตรวจโรคทั่วไปื
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
ม
แล้วก็ให้แพทย์ก็จะมีห้อง เขาเรียกอะไรนะคะห้องแยกตรวจนะคะตรงนี้เสร็จแล้วในการที่จะเข้ามาก็มีระบบคัดกรองค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะที่จะให้คนไข้เข้าไปโดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์เจลคอยบริการมีการ
ค่ะ
ซักประวัตินะคะ ของกลุ่มที่จะแยกคนไข้ที่เสี่ยงออก
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้ คนไข้พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จำกัดตอนนี้คือเราจะจำกัดการเข้าในตึกด้วยโดยที่เราจะขอความร่วมมือนะคะให้ญาติคนไข้เนี่ยคือนั่งพักรออยู่ข้างนอกนอกจากว่าคนที่จำเป็นจริงๆต้องการความช่วยเหลือถึงอนุญาตเป็นบางรายก็เพื่อลดความแออัดลดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะเรียกว่าคุมเข้ม
ค่ะ ค่ะ
ตลอดเลยนะคะตั้งแต่การคัดกรองก่อนเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ทีนี้สำหรับผู้ป่วยในล่ะคะผู้ป่วยในบางทีต้องมีญาติมาเฝ้าหรือมีญาติมาเยี่ยมเราทำยังไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
คือตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็จำกัดเหมือนกันนะคะยิ่งถ้าเกิดมีช่วงการแพร่ระบาดอย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ
งดเรื่องการเฝ้าไข้นะคะ
อืมค่ะนะคะเมื่อครู่นี้ได้พูดถึงเรื่องของโรคผิวหนังประจำถิ่นคุณหมอก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ชาวนาลง
ค่ะ
อืม
ไปย่ำในนา
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมันเป็นเรื่องของพยาธิหอยคันอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles>
ค่ะ
อันเนี้ยมันในบ้านเรามีโอกาสเกิดไหม
อืม จริงๆก็ไอ้โรคพยาธิหอยคันนะครับตอนพอดีทางผมแล้วก็ท่านคุณนฤมลเนี่ยก็ได้ลงไปพื้นที่เองด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆตอนนั้นตอนแรกเขาก็ยังไม่ทราบว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนแรกที่เห็นลักษณะผื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร่วมกับประวัติของคนไข้ด้วยก็คิดถึงว่าน่าจะเป็นเรื่องของพยาธิหอยคันเนี่ยแหละครับแล้วก็
อาค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ไป ไปดำนากันเลยอะไรเงี้ยครับเราก็ไปหาหอยกันเลย
<chuckles> ค่ะ เออ
ซึ่งตอนหลังเราก็ไปเจอหอยแล้วก็สามารถไปหาตัวพยาธิจากหอยมาได้เราก็เลยคิดว่ามันเกิดจากตัวพยาธิหอยคันเนี่ยครับผม
อ๋อ อืม
แต่ว่า จากตอนนั้นน่ะที่เขาสังเกตกันนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดเนี่ยอาจจะเพราะว่าเรื่องของฝนตกที่นานกว่าปกติด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ค่ะ อืม
การทำนาที่ผิดปกติไปจากเดิมอะไรเงี้ยครับผมมันเลยทำให้แบบ
ค่ะ
เหมือนมีน้ำขังเยอะแล้วก็มีเรื่องของตัวหอยที่มันมากกว่าปกติกว่าทุกปีอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้แบบเกิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
ซึ่งวิธีป้องกันในเนี้ยเขาก็แนะนำว่าอาจจะใส่พวกถุงมือถุงเท้าอะไรเงี้ยครับเพราะหรือว่าพวก ตามชาวบ้านนะครับที่นั่นเลยอะเขาจะใช้พวกน้ำมันพืชอะครับก็คือน้ำมันพืชเนี่ยทาชโลมก่อนก่อนลงไปทำนาอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะป้องกันพวกพยาธิที่แบบเข้ามาไชตามมือตามเท้าได้อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ชโลมก่อนอืม ค่ะ อืมค่ะนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะอันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่าสภาวะในบ้านเรานี่มันมีความเปลี่ยนแปลง
แต่
การเปลี่ยนแปลง
เกิดขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอถึงตอนนี้แล้วโรคผิวหนังที่อยากจะฝากไปถึงประชาชนในช่วงหน้าฝนมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งหน้าร้อนมันอีกมีอีกประเภทหนึ่งเป็นโรคประจำถิ่นของเรามีอะไรห่วงใยอยากฝากไปถึงประชาชนบ้างคะ
ครับ อืม จริงๆช่วงเนี้ยมัน <tsk> คือมันก็จะมีช่วงรอยต่อใช่ไหมครับคือก่อนหน้านี้สักอาทิตย์2อาทิตย์อะจะเป็นช่วงน้ำท่วมใช่ไหมครับตอนนั้น่น่ะก็จะมีโรคแบบว่าพวกไอ้โรคน้ำกัดเท้า
อาค่ะ ใช น้ำกัดเท้า
ที่เป็นกันเยอะอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
อันเนี้ยมัน ก็มีหลายระยะครับทั้งแบบช่วงที่แบบพอเรา แบบว่าขาไปจุ่มเท้านานๆตอนแรกอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียเป็นผื่นแดงๆแล้วพอเป็นนานๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการติดเชื้อราได้อะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ อ๋อ
ก็คืออาจจะต้องแบบว่าพอขึ้นมาจากน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องควรแบบทำความสะอาดที่
ทำความสะอาด
อืม
เท้าหรือบริเวณตามง่ามมือ
ง่ามนิ้วมือนิ้วเท้าอา
ง่ามง่ามต่างๆใช่ครับผม
ค่ะ
หรือถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆก็ควรต้องมาพบแพทย์อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะในช่วงน้ำท่วมนี้ดิฉันเห็นโรงเมื่อปีที่แล้วนะปีนี้ดิฉันยังไม่เห็นแต่ว่าปีที่แล้วคือด้วยปีนี้มันไม่มากสักเท่าไร
ครับ ครับ
มาเร็วไปเร็ว
แต่ว่า ใช่มาเร็วไปเร็วแต่
มาเร็วไปเร็ว
<laughs> ค่ะ
ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันหนักมากในหลายๆจังหวัดเคยเห็นโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้เนี่ยลงเอายาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเนี่ยแหละไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วไปถึงนครศรีธรรมราชจำได้เลยปีที่แล้วไปดิฉันตามทำข่าวอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะหน้าแล้วหน้าร้อนแล้วบ้านเรานี่ฝนแปดแดดสี่แต่จริงๆแล้วมันน่าจะแดดเปรี้ยงๆตลอดทั้งปีเลยหน้าร้อนนี่มีปัญหามากเลยเหงื่อก็เยอะคุณ
อ๋อ แต่
เกลือน
หมอ
ใช่ครับส่วนใหญ่
เนาะ
ภาหน้าร้อนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ชรา
ติดเชื้อรามากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบว่า
เชื้อรามากกว่า
ทางเหมือนเราทำงานกันอย่างเช่นคนทำตัดยางอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะเออ
แล้วมันก็อาจจะมีเหงื่อออกเยอะแล้วแบบว่าไม่ได้แบบรีบอาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้า
ค่ะ อื
เสื้อผ้า
อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้เกิดเชื้อราตามตัวตามซอกพับต่างๆได้ครับผม
ม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย
ด้วยสภาพอากาศไหมคะคุณหมอเพราะว่าร้อนนะแล้วมาเจอ
ใช่ๆครับผม
ร้อน
อืม
ช่วงเย็นก็จะมีอากาศมันก็ทำให้เกิดความชื้น
ครับ
ค่ะ
นะมันมีอากาศทั้งเย็นทั้งร้อนผสมกันมันก็เลยชื้นถูกไหมคะ
อืม
ครับผม
ตรงนี้อืม
อืมค่ะนะคะพอได้คุยกับทางโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้นี่เราเริ่มดิฉันตัวดิฉันเองนะเริ่มแยกแยะออกแล้วว่าโรคผิวหนังนี่มันค่อนข้างจะกว้างนะแล้วมันก็มีเยอะด้วยแต่นี่ถามแบบคนไม่รู้เลยคุณหมออย่างพวกเริมกับงูสวัสด์เราจัดเป็นส่วนนี้ด้วยไหมอะ
อันนี้จะเป็นพวกเชื้อไวรัสนะครับผม
ติดเชื้อไวรัส
เป็นไวรัส
ครับผมแต่ว่าตัวเชื้อเริมกับเชื้อไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่มันคือจริงๆอ่ะมันจะมีเชื้ออยู่
อืม ในตัว
ในตัวอยู่แล้วแต่ว่ามันจะแสดงอาการตอนที่แบบว่าร่างกายอ่อนแอครับอย่างเช่นบางคืนแบบเครียดมากแล้วก็
ค่ะ อ ม
อดนอน
นอนอดนอนนอนดึกอะไรเงี้ยครับมัน
อืม
ค่ะ
จะมีโอกาสที่แบบว่าเชื้อมันจะแบบสามารถเล็ดลอดทำให้เกิดอาการเป็นผื่นเป็นตุ่มน้ำใสขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม ดิฉันนี่เถียงกับเพื่อนเลยเพราะมันเกิดที่ผิวหนังก็เลยบอกคนหนึ่งบอกว่าให้ไปหาหมอผิวหนังอีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยหาหมอทั่วไป
อ๋อ
ทั่วไป
ก็ได้ตกลง
ก็ตรวจได้
ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นโรคผิวหนังที่เราต้องเฝ้าระวัง
ใช่ครับ
นะคะทั้งในภาวะปกติกับไม่ปกติอย่างช่วงน้ำท่วมนี่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะแต่ยังไงก็อยากจะให้สบายใจได้ว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังต่างๆเนี่ยเรามีโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังที่พร้อมจะรองรับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนทีนี้เป็นโรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ถามเผื่อไปนิดนึงเผื่อข้าราชการผู้หญิง
ค่ะ
สนใจเรื่องความสวยความงามตรงนี้เบิกได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
ค่ะ อ๋อ อ๋อตรงนี้คือตามสิทธิ์นะคะสิทธิ์การรักษาเนี่ยเรื่องความงามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเป็นการรักษา
ค่ะ อืมมันเป็นศัลยกรรม <chuckles>
โรคก็อันนี้จะต้อง มันเป็นความสวยงามนะคะตรงนี้ก็คือจะต้องชำระเองตรงนี้ต้องจ่ายเองค่ะ
ความสวยงาม ชำระเอง แต่ว่าไม่แพงค่ะแนะนำนะคะ
ไม่แพงค่ะ
ครับ
แนะนำเลยแต่ว่าถ้าเป็นโรคผิวหนังอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้สิทธิ์นะคะกรมบัญชีกลางได้เลยนะคะหรือประกันสังคมอะไรก็
ค่ะ ค่ะ ต้องได้
ได้อยู่ยกเว้นความงาม
ก็คือ อ่าคือขั้นตอนของสิทธิ์เนี่ยมันจะมีตามของมันนะคะอย่างเช่นสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยคือของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นจุดที่ลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็จะมีใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัดมาใช่
โรงพยาบาลโตอื มค่ะ
ค่ะตรงเนี้ยแล้วก็ส่วนประกันสังคมก็เช่นกันก็จะมีจุดที่ลงทะเบียนก็อย่างของจังหวัดเราจะเป็นโรงพยาบาลตรังใช่ไหมคะศูนย์ตรังตรงเนี้ยก็เขาก็จะมีใบส่งตัวมาส่วนใหญ่แล้วที่โรงพยาบาลตรังส่งมาเนี่ยก็จะเป็นมาใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเช่นมาฉายแสง
อืม ค่ะค่ะ อืม
UVA UVB ที่เรา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะอ๋อค่ะก็คือ
ค่ะ
มีปัญหาครั้งแรกนี้ไปโรงพยาบาลแต่ถ้าเกินขีดความสามารถที่จะต้องส่งมาพบกับแพทย์ผิวหนังโดยตรงก็จะมีใบส่งตัวมาให้อันนี้บัตรทอง30บาทก็จะส่งตัวระบบนี้
ค่ะ
ประกันสังคมนี้ไปถึงโดยตรงได้ไหมคะ
ต้องใช้ใบส่งตัวเช่นกัน
ต้องใช้ใบส่งตัวเช่นกันใช่เพราะว่าเขาต้องมี
จากโรงพยาบาลต้นสังกัด
โรงพยาบาลที่เขาเลือกไว้อ๋อ่
ต้นสังกัดใช ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สมมุติถ้าเขาไม่อยากจะได้ใบส่งตัวแล้วล่ะฉันอยากจะไปเอง
จ่ายตังค์เ
ใช่
ต้องจ่ายตังค์เอง
อง ค่ะ
เอามาเบิกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได
อ๋อไม่ได้
้ ไม่ได้
ใช่ประกันสังคมไม่ได้แล้วก็ในส่วนของบัตร30บาทก็ไม่ได้
ค่ะ 30 บาทค่ะ
ถ้างั้นก็คือไปโรงพยาบาลตรังก่อนแล้วก็แพทย์วินิจฉัยยังไงก็จะส่งตัวมา
ค่ะ ค่ะ
ให้เรียบร้อยแต่ถ้ายินดีที่จะจ่ายตังค์เราก็ยินดีรับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะให้บริการทุกคนเลยค่ะตอนนี้ยังให้บริการเฉพาะในวันและเวลาราชการก่อนเราย้ำเรื่องคลินิกนอกเวลาที่จะเปิดบริการกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะคุณนฤมลคะ
ราชการ ค่ะ ดีค่ะ ค่ะคลินิกนอกเวลาเนี่ย เฉพาะทางของโรคผิวหนังเนี่ยอันเนี้ยนะคะวัตถุประสงค์เลยเนี่ยที่เราจะจัดทำขึ้นก็เพื่อที่จะลดความแออัดในการเข้ารับบริการในช่วงเวลาราชการ
ค่ะ
ก็จะเข้ากับสถานการณ์ของการแพร่นะคะป้องกันการแพร่กระจาย่เชื้อ
ค่ะใช ค่ะ
ของโรคโควิดด้วยอันที่2เนี่ยเพื่อเพิ่มการเข้าถึงของในกลุ่มของพวกข้าราชการกับพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยบางท่านจะไม่มีเวลานะคะไม่อยากเสียเวลางานมาเข้ารับบริการก็สามารถมารับบริการช่วงนี้ได้
อืม ค่ะ
นะคะค่ะตรงนี้ในการเปิดบริการเนี่ยก็จะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอยู่เฉพาะเลยนะคะก็จะมีแพทย์หญิงนริศรางามขจรวิวัฒน์กับนายแพทย์สุสรันพึงลำพูนะคะที่จะให้รอรับให้บริการอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนะคะซึ่งเราจะเริ่มเปิดบริการก็คือ
21 มกรา
21มกราคม 2564นะเดือนหน้าตั้งแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
4:30 นจนถึง สองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งใช่ค่ะ
อันนี้เฉพาะวันจันทร์ก่อนหรือว่ายังไงคะ
ค่ะขอเริ่มวันจันทร์แต่ว่าไอ้ที่เปิดปฐมฤกษ์คือวันพฤหัสเดี๋ยวคนไข้จะงง <chuckles> ใช่
อาค่ะเดี๋ยวคนไข้จะงง ค่ะนะคะก็จะให้บริการทุกวันจันทร์นะคะตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สี่โมงครึ่ง ถึง สองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
อันนี้จะเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาในเวลาราชการ
ค่ะ ใช
เนาะเป็นเวลาทำงานไปไม่ได้จริงๆ
่ ค่ะ
บางทีงานมันติดพันนะคะแล้วช่องทางที่จะสามารถติดต่อแพทย์ได้ก็
ค่ะ
add LINE ตรังสกินนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถจองคิวได้หรือจะโทรไป
075 201 208ค่ะ
075
ค่ะนะคะทีนี้ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนกันบ้างหมายดิฉันพูดถึง คือก่อนหน้านี้เวลาปีใหม่เรามักจะได้ของขวัญจากโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังแล้วเราก็มั่นใจว่าท่านก็ต้องผลิตเพื่อจำหน่ายด้วยเช่นกัน
อืม
อันนี้ให้ขายของเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะคือโรงพยาบาลจะมีสบู่ล้างหน้านะคะตรงนี้รู้สึกว่าชาวตรังรู้จักกันแล้วค่ะ
ได้ค่ะ ใช้ดีมาก
ค่ะนะชื่อว่าแอลโซฟนะคะตัวนี้สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหรือว่าจัดหาโดยตรงได้เลยนะคะโดยที่อาจจะเข้าทาง
อืมค่ะ
telemed เราก็ได้ก็คือรับยาทางไปรษณีย์
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็จะ
นะคะ
สามารถสั่งสบู่ให้ส่งไปทางไปรษณีย์ได้
ไปรษณีย์ได
อืม้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกมีตัวใหม่คือเกิดขึ้นบ้างแล้วยังคะ
ค่ะ ก็จะมีครีมบำรุงโคครีมตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวให้ผิวนุ่มนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโดยผลิตโดยแพทย์นะไปดูกรรมวิธี
ชุ่มชื้น เภสัชค่ะโดยเภสัชโดยควบคุมแพทย์ <laughs> ค่ะค่ะ
เภสัช ควบคุมโดยแพทย์เภสัชผลิตค่ะแล้วก็ขั้นตอนวิธีการหรือห้องปฏิบัติการของเขานี่สะอาดมากเราเคยไปเดี๋ยววันหลังเราจะไปเยี่ยมไปทำรายการกันอีกรอบนะคะตรงนี้สามารถรับบริการได้
ค่ะ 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 ค่ะ
การันตีเลยค่ะว่าดีมากผิวไม่ตึงหน้าไม่เป็นสิวนะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังนะคะที่จะเปิดคลินิกนอกเวลานะคะทุกวันจันทร์ 4:30 ถึง 20:30 ค่ะคุณผู้ฟังเริ่ม 21 มกราคม 2564 เป็นต้นไปจองคิวล่วงหน้าที่ 075-201-208 แล้วก็ add ไลน์ตรังสกินนะคะ
แอดเดี๋ยวขอโทษนะคะแอดตังสกินก็คือ
ค่ะ แอด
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 ค่ะแล้วก็ตรังสกินเลยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปจองคิวหรือว่าคุยกับแพทย์ได้
แล้วก็ตังสกิน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะช่องทาง Facebook ก็มีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
Facebook Fanpage
เฟซบุ๊ก
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังเลยครับครับผม
ภาคใต้
ค่ะเข้าไปดูอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของที่นั่นได้เหมือนกันวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะท่านนายแพทย์สุดสรันพรึงลำพูนะคะรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์และคุณนฤมลบุญชัยรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังนะคะขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังด้วยพรุ่งนี้หลังข่าว 10 นาฬิกาเรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net.
แล้ววันหนึ่งเธอนั้นก็มา ฉันรู้สึกเธอนั้นคุ้นตา เหมือนบางสิ่งฉุดฉันดึงเธอเข้าหา ให้มารักและรู้ใจกัน ตั้งแต่เจอเรานั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักมาแล้วเนิ่นนาน ถ้าจะบอก